ก็เหมือนว่าเขาให้เราเนี่ยกดเปิด เพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับทุกคน ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันอาจจะไม่สร้างรายได้ให้เราก็ได้ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูอันแรกก่อน กดบันทึก สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะผมจะมายื่นใบสมัคร การขอเปิดสร้างรายได้ของช่อง YouTube นะครับ ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ทุกคน ให้เพื่อนๆเนี่ยกดทีละขั้นตอนนะ คืออันดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ให้เรากดไปที่ตัวที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราอ่านรายละเอียดในการขอเข้าร่วมโปรแกรม partner นะครับ ก็ให้เราเนี่ยอ่านหรือว่าไม่อ่านก็แล้วแต่เรา จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นกดเมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราให้เรารอสักครู่นะครับทุกคนนะ มันก็จะเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยไปที่ขั้นตอนตัวที่สองนะครับทุกคนนะ ให้เราเนี่ยกดเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่เริ่มต้นตัวที่สองเมื่อเรากดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกว่าเรามี AdSense อยู่แล้วหรือไม่ หรือว่าเราไม่มี หรือว่าเราไม่รู้ มันจะมีสามหัวข้อหลักๆนะครับ คือถ้าใครมีอยู่แล้วนะ ก็เลือกตรงที่มันมีอยู่แล้วนะไอ้ตรงนี้นะเขาจะให้เราเลือกว่าเรามีหรือว่ายังไม่มี ถ้าเรามีอยู่แล้วเนี่ย เราก็กดคำว่ามีไปนะครับ หรือว่าเราไม่รู้แล้วก็กดคำว่าฉันไม่ทราบ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ ผมกดว่าฉันมีแล้ว แล้วก็กดดำเนินต่อ จากนั้นเนี่ยมันจะให้เราเลือกอีเมลที่มันเป็นที่เรามี Google AdSense อยู่ ให้เราเลือกว่าเราต้องการใช้อันไหนนะ เราก็กดเลือกไป จากนั้นนะมันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นรายละเอียดเกี่ยวกับ Google AdSense ของเรา อ่านแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับทุกคนนะ พอเราเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเนี่ย เราจะเจอคำว่าให้เราเนี่ยกดไปต่ออีกนะครับเราก็กดไปเรื่อยๆส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาตรง Google AdSense ของเราให้เรากดหรือว่าไม่กดก็ได้ เดี๋ยวมันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะครับทุกคน ก็คือขั้นตอนที่สองเนี่ยก็คือเสร็จแล้วนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็คือรอขั้นตอนที่สามก็คือรอทาง YouTube เนี่ยเขา อนุมัติช่องให้เรานั่นเอง ก็ ไม่รู้ว่าจะเร็วหรือว่าช้านะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันอนุมัติแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ช่องของผมเนี่ยอนุมัติแล้วนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับทุกคน เมื่อก่อนหน้านี้นะผมได้ทำการยื่นใบสมัครในการขอเปิดสร้างรายได้นะครับทุกคน มาวันนี้นะ ช่องของผมเนี่ยได้รับการอนุมัติการเปิดสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงวิดีโอของเราเนี่ย มันขึ้น อะไรมาบ้างนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ในส่วนของ คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันก็จะมีช่องตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มนะครับทุกคน การสร้างรายได้นั่นเอง ก็เหมือนว่าเขาให้เราเนี่ยกดเปิดเพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับทุกคน ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันอาจจะไม่สร้างรายได้ให้เราก็ได้ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูอันแรกก่อน กดบันทึก ถ้ามันสร้างรายได้ได้เนี่ยมันก็จะเขียวนะครับทุกคนนะ ถ้ามัน สร้างรายได้ไม่ได้เนี่ยมันอาจจะติดเหลืองติดแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเปิดสร้างได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเปิดการสร้างรายได้ทั้งหมดคลิปในช่องเลยนะครับทุกคนไล่เปิดไปทีละอัน เดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะครับว่ามันมีอันไหนที่เปิดได้หรือว่าไม่ได้ อันนี้เราก็ไล่เปิดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนหมดคลิปในช่องของเรา โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมเปิด หมดแล้วนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คือ คลิปในช่องของผมเนี่ยเปิดสร้างรายได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เปิดสร้างรายได้ผ่านเนี่ยมันก็จะมีตัวการแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นมา บอกให้เรารู้ด้วยนะครับทุกคนนะ